วันนี้นะครับก็เป็นวันหยุดวันอาทิตย์นะพาเด็กๆมา อาบน้ำ นะอาบน้ำในอ่าง เปิดน้ำใสสะอาดเลยนะครับไม่ได้ไปไหนก็เลย ให้เด็กมาอาบน้ำกันลอยคออยู่ในอ่าง นะโดยเฉพาะไออุ่นนะครับโอ้โห วันนี้เล่น2 รอบแล้ว
อะไร
นะ วันนี้เมื่อเช้าก็ลงรอบหนึ่ง
ก็เรียนรอบเดียว
แล้วตอนนี้ก็ลงรอบหนึ่งแล้วนะเอาจับหัวเลยจับหัวเจ้าคุณ นะ จับหัวพี่ พี่ไอริน เอาตีน้ำตีน้ำตีน้ำ เอาตีครับ ดำน้ำดิใครดำน้ำเก่ง โชกุนดำน้ำเก่งไหม ดูดิว่าได้นานไหมเอาหนึ่งสองสาม แข่งกันเร็วไอ้อุ่นดูดิ จับเลยจับเลยจับเลย ว้า
ไอ้อ้นมากวน
โอ้
ไอ้อ้นมันมากวนลูกอ่ะ
ไอพี่ไอรินแป๊บเดียวแหละ
ไอ้อ้นมากวนลูกลูกไม่ใช่ทำแล้วหรอก
พี่ไอรินดำได้แป๊บเดียวพี่โชกุนชนะไปแล้ว
ไอ้อ้น ไอ้อ้นทำ
ไออุ่นนั่งลง เอาตีน้ำ <laughs> ปิดหน้าปิดหน้า ปิดหน้ากลัวน้ำเข้า ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ ได้3 นาทีหรือยัง
นาทีครึ่ง
นาทีครึ่งนะเดี๋ยว นาทีครึ่งเอาสัก3 นาที นะ โอ้ยดูพี่ลินโดดดิดูพี่ลินโดดดิ อุดโดดละหนึ่งสอง หนึ่งสอง เออ น้ำโอ้ย ขี่คอขี่คอ ทำท่าโดดครับโดดท่าโดดครับ
พุ่งสุดตัว
อุดโดดมาเอาเร็วโดดตุ้มตุ้ม โดดยืน ยืนโดดมา ยืนตรงนี้ยืนนี้เอ้าอึ๊บเอาโดดเฮ้ย
อ่ะอ๋อ
ครับอุ้ยเดี๋ยวลบคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ